หมากับพาหมามาย่าง ทะเลกำลังมาแล้ว ข้ามฝั่งไปทางนั้นก็แม่นนั่น ประเทศเดนมาร์ก Hier ไอศครีม Hier ไกลกัน ขี่จักรยานเมื่อยแล้ว มากินไอติม
Kom, we daar aan tafel zetten.
น้ำ โอ้ยพาข่อยมานั่งตากแดดเนาะพ่อใหญ่ ร้อนตายแต่ข่อย แลบัดนี้ล่ะ มาว่าเถอะ